สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะไปงาน Faster Fastest Adizero สิบ เค กันนะครับ วันนี้ก็มากับรองเท้าคู่ใจ Adizero Adios Pro สี่ นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง Let's go ตีสี่ ยี่สิบหกแล้วนะครับ ก็นักวิ่งก็เริ่มทยอยมาที่งานเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปจุดลงทะเบียนกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ก็เปิดลงทะเบียนแล้วนะครับตีสี่ประมาณตีสี่ครึ่งโอเค เดี๋ยวไปชมบรรยากาศงานกันครับ จุดลงทะเบียนครับ ขออนุญาตลงทะเบียนก่อนนะฮะ
สักหนึ่งอัลบั้มได้ไหมฮะ <laughs> มามาพี่พึ่งมานะครับเดี๋ยวเราเปิดนำร่องก่อน มาถ่ายรูปกันก่อนนะขยับขึ้นมานะครับ ตอนนี้หลาย ๆ คนเพิ่งรับฝากของเนาะ <laughs> เรามาถ่ายภาพกันก่อนได้เลยอ่ามา ต้องบอกว่าขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ หลาย ๆ คนหลงเสน่ห์ของประสิทธิภาพของ Adizero นะฮะ Adios Pro สี่ กันนะครับ หลังจากที่มีเมื่อกี้เดินคุยกันมาแล้วโอ้โหหลายๆคนชอบกันเยอะ รวมไปถึงในเรื่องของสีครับ เพิ่งรู้ไหมว่าตอนนี้เขาออกมากี่สีแล้ว
เอาจริงๆนะตอนเนี้ยกำลังรอ
Let's go และนี่คือ Faster Fastest Adizero สิบ เค
Let's go let's go แล้วเดี๋ยวเจอกันได้ค่ะ Enjoy นะคะ
ไม่อะไรครับ เออเดี๋ยวเอาหน่อยสักนิดกดหน่อยกดหน่อย
แถมขอแถม
คนเดียวเลยครับหล่อๆเลยครับ ขอแสดงความดีๆด้วยครับ กับระยะเวลา สามสิบห้า นาที ห้าสิบ วินาที
ไทยเราเคยเห็นแล้ว
โอเคครับ ก็
ตกเนี้ย
จบแล้ว
เส้นชัย
sub สี่ห้าได้กระเป๋าแดงนะครับ ก็วันนี้จบที่ สี่ สิบสาม นาที สอง วินาทีนะครับ ก็แตก เดินไป สาม รอบ ร้อนมาก อากาศร้อนมากนะครับ ก็บรรยากาศงาน เดี๋ยวพาดูบรรยากาศงานหลังวิ่งจบกันนะครับ
เรามี First Age นะคะ เข้าเส้นชัยไปแล้วทางด้านซ้ายมือนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ ยินดีกับพี่ๆด้วยครับ เก่งมากครับ เป็นตัว test ที่จะเอาไปฝึกซ้อมคือจริงๆก็ดีนะบางคนอาจจะไม่ได้เร็ว
รองเท้าเปียก
แต่เอาเอาเวลาตรงนี้เป็นตั้งต้นเพื่อจะพัฒนามากขึ้นด้วยนะครับ เพราะจริงๆตัวอาวุธลับอย่างเจ้า Adizero Adios Pro สี่ที่เข้ามาได้ประมาณสามเดือน
บอกเลยว่า
นี่มันได้สี่ห้ายังขำมันอยู่เลยมันได้สี่ห้าตรงเลยโอ้ห่างกันสามวิ
จะไปได้ดิสามวิอะพี่มันก็ไม่ได้แต่พี่เป็นคนที่ถ่าย ถ้าสี่สี่ห้าได้ ถ้าถ่ายสี่สี่ห้าได้ สองวิ
ช่วงคุยหลังวิ่งนะครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับใช่ครับ
พี่สัญชัยนะครับพี่โค้ชเดียว วิ่งกันเร็วมาก
ใช่ใช่
ๆพี่สัญชัยโค้ชเดียวก็มา บอกเลยว่ารองเท้าทุกคนสวยมาก
วันเดียวเองแล้วผมก็วิ่งอ่ะ
เอาละครับ มีปัญหาแล้วครับ
ติดกาว
แล้วถ้าเคมเคมมันก็ แล้วเคมมันจะลอกอีกวะ
เคมไปเลย
เคมไปเลยเคมคู่ใหม่อ่ะ
ใส่เปียก
รู้บ้างไม่รู้บ้าง กูรู แก๊งป้ายยา
กล้องโน้ตเอากล้องโน้ตหน่อย
เอาละครับสัมภาษณ์เบื้องหลัง
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เดบิว
เบื้องหลัง
นี่เคยไปครั้งแรกหรือเปล่าครับ
เราจะเห็นคนที่ไม่สั่นสะท้อน
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยถือว่าทุกคนนะคะทำได้ดีเพราะว่า
ทำได้ดีเลยนะ
ยังเหลือเวลาอีกอีกประมาณนึงเลย
มากเลยนะครับสำหรับงานดีๆอย่างนี้นะครับจากทางด้านของบริษัทอาดิดาสประเทศไทยจำกัดครับที่มอบกิจกรรมดีๆ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับงาน Adizero Faster Fastest นะครับ ก็ สนุกมากนะครับของรางวัลเยอะมาก
โอเคครับเดี๋ยวนักกีฬานะครับของ Adidas Runner Bangkok นะครับทีม
เดี๋ยวตอนนี้ ไปรับ
เอ อาร์ นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
รางวัล นะครับ ไป top สามสิบเย
อ่ายังไง standby ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
้ โอเคครับ ก็วิ่งจบเรียบร้อยนะครับ กลับมา พักเรียบร้อยแล้ว มา recap วันนี้กันนะครับ ก็คือ ได้อะไรบ้าง นะครับ จากงานวิ่งหนึ่งเลยครับ กระเป๋า sub สี่สิบห้า สวยมาก สีแบบ เห็นมาแต่ไกลนะครับ แล้วก็ top สามสิบได้ ผ้าขนหนูด้วยนะครับ โอ้โห ดีมาก ๆ เลย งานฟรีเนี่ยเราชอบมาก ๆ สรุปก็ผลประกอบการวันนี้นะครับ ก็ได้มาสองอย่าง สุดยอดเลยนะครับ ก็ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ ถ้ามี ถ้ามีนะครับ ขอบคุณครับ